Challenge สุดสัปดาห์ Trick or Trick ของรางวัลโคตรเดือดว่ะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูครับ challenge นี้ จะได้ดีหรือเปล่า 25,000 แต้ม เดี๋ยวเรามาเปิดกัน ในคลิปนี้ มาดูกันว่า rate มันคุ้มที่จะแลกหรือเปล่าวะ โอเค ก่อนจะไปเล่นกิจ challenge สุดสัปดาห์ Trick or Trick นะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูนักเตะเนี่ยทีมเราเลยครับเนี่ย ลง rank เล่น head to head ต่างๆ ก็ทีมนี้แหละครับ เริ่มจากระบบก่อนระบบการเล่นเรามาใน 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูมามาดาชิลี่นะส่วนแผง back four จะเป็นมิกกี้ฟันเดอร์เฟนซาลิบา เดียโกดาโลแบ็กขวาแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นอูโดกี้ส่วนแดนกลางจูดเบลลิงแฮม ลาเวีย แล้วก็โคพาเมอร์นะครับ ปีกซ้ายเป็นคาวาซาคิเลีย ปีกขวาบุกโยซาก้า หน้าเป้าเป็นอีซาครับสำรองประมาณนี้แหละครับ ซอนกับเอนโซเฟอร์นันเดสครับ เดี๋ยวไปลุยกันครับ challenge จะไหวหรือเปล่าทีมนี้ผมว่าไหวจิ๊บจิ๊บผมว่าของรางวัลแจกดีนะ แจกดีนะ นี่เป็นวันอาทิตย์นะครับ challenge ตัวนี้เป็นวันอาทิตย์ครับ ไม่รู้ว่าจะแจก จนกว่ากิจจะหมดหรือเปล่า ลองน่าจะรอดูกันดู <laughs> พูดอะไร รอดูกันครับ ถ้าแจกทุกอาทิตย์เราจะได้แบบตัวที่ขายไม่ได้บางตัวตัว 99 เราเป็นอะไรไปแลกไปเอาเป็นแต้มกิจต่อเวลาได้ ผมว่าก็โอเคนะ แบบนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า แจกทุกๆ สัปดาห์นี่เฟียวเลยผมว่าสุดสัปดาห์นี้มีอะไรน่าเล่นเลย แต่เป็นวันเสาร์อ่ะวันเสาร์มันจะแจกเป็นมาเชนะตัวมาเชหนึ่งตัวในวันเสาร์แต่วันอาทิตย์มันเปลี่ยนอ่ะ EA เปลี่ยนมาเป็นเนี่ย96ถึง103กิจใหม่เลยนะครับเนี่ยลุ้นกิจใหม่ได้เลยเผลอๆได้เลองเลเอามาใช้งานเลย แต่ ใครได้อะไรในกิจนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับ ไปลุยกันครับ โอเคครับเกมแรก
Both sides can reflect on a first half in which they were so very evenly
ของเรามาครับ เอาแรกผมว่าง่ายๆ ผมว่าบอทน่าจะง่ายๆ เดี๋ยวเกมนี้เดี๋ยวตัดภาพเลยทุกคน ตัดภาพไปที่จบเกมเลยครับ เกมนี้
Now options are plenty,
มันรู้สึกว่ามันง่ายไปเกมนี้
but they dealt with the threat, and that is going to be that.
โอเค
Well, a tale of woe in terms of the scoreline as far as the visitors are concerned here.
รอบแรกของเราจบแล้วครับ 3-0 3 เม็ดกันนะครับ เดี๋ยวไป ต่อที่รอบ
Well, there you go.
ที่ 2 ไปครับ
That was a
รอบที่ 2 รอบชนะเลิศครับผม รอบรองชนะเลิศครับ รอบที่ 2 ของเรา
Dortmund.
Well, as is always the case, both.
This could level it.
เรียบร้อยครับจูดเบลลิงแฮม
And a goal here for Tottenham.
1ลูกครับ
We have in store for us.
เปิดครับ อีซัก
Oh, he's through here.
ไปครับ โอ้โห ลูกนี้ ไม่เหลือครับ ไม่เหลือครับ
A goal!
โอเค
He's dispatched it.
รู้เรื่องครับผม
Much to the sheer possibilities inside the box. Can he put it away? And a goal! The quick 1-2.
3-1 ครับผม
And they've turned this game on its head. To the play. Jude Bellingham. Now options are plenty. And there it is! Another goal!
โอ้วะ
And surely there's no way back from this now.
ลูกที่ 4ครับผม
Well, you have to admire this bit of play.
Just look how he runs with the ball. He always looked in control, didn't he? That's a brilliant goal.
And a good tackle. Saka. Oh, could be. In it goes!
สวย
Such a complete performance. Four in front now. And he has options available. Opportunity here. A goal! They're really being spoiled. This is attacking football at its finest.
โอเคครับรอบ
Is the end of the match, and Spurs victorious.
ที่ 2 จบแล้วนะครับเดี๋ยวต่อกัน
Their fans are going to be happy with it.
ที่ รอบ 3ครับ ผม
And that, for me, is the area that's key today.
Isak could reduce the deficit.
อีสากสวยครับโอ้โหนับหนึ่งครับผม
In it goes to reduce the deficit.
ถือว่า
Still very much alive and kicking.
กลางๆ ไหม บอทมันปรับแล้วไหมหรือยังไง
Well, that's really good awareness of the situation.
อ่ะภาพซ้ายอะไรเนี่ย
He just placed.
Saka. Isak. Oh, in it goes!
โอ้เรื่องวะ
Now they're level.
2-2 อ่ะผมว่าไม่เท่าไหร่
Who saw this coming? Incredible!
ถือว่ากลางๆถือว่าระดับกลางๆหลายคนน่า
Well, just look at this again.
จะผ่านได้
It's so hard to knock off the ball once he gets going.
บอทนี้ ไม่ถึงกับว่ายากโหยิงจังหวะนี้ไปครับ ยิงครับ
Danger here as he runs at them.
ยัด ดวลกับยัด ซาก้าโอ้โหเรียบร้อยครับผม
Astonishing! One of the greatest comebacks you're ever likely to see. And now the
That sort of range, but that was a poor effort in the end.
Diogo Dalot. Saka. And getting close to the half-time interval with Spurs holding the advantage. Stuart, interested to know what strikes you about their performance.
อีซากโอ้ โห
And that's the hat-trick!
เพราะว่าระดับ4แล้วมั้ง
Tearing apart this defence time and again.
บอทอะ มันไม่ยากเท่าไหร่
They simply can't handle it.
คิดว่าจะยากอ่ะ
See what developments occur in this second half.
แต่ challenge นี้มันให้เล่น แบบเป็นทีมเราเลยแหละ ทีมเราเล่นเลย
Moving the ball effectively.
ใช่หรือเปล่าความรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่า
And Bellingham. Well, they keep the ball moving. Can he find the right pass? And a goal! They're running riot here, almost out of sight.
ปั่นทีเข้าปั่นทีเข้า
Well, I won't get tired of watching this. It's an outstanding bit of play. Just look how far he runs with the ball. That's a great goal.
เรียบร้อยครับ 5-2
So the ball is moving again.
จิบแล้วครับ ตอนนี้รอเปิดแพ็คได้เลย
Quite simply, Spurs are accelerating away from their opponents. Bernardo Silva. And can they prise them open now? Well, they couldn't keep that sequence going, unfortunately. Lavia. Diogo Dalot. Well, we're into the final half hour.
Nicely timed tackle. Holland. Jeremy Doku. Showing good defensive judgment. Bukayo Saka. Isak. Real chance. A goal! An exceptional performance this.
6-2ครับผม
Four to the good now.
Well, here we can see it again.
โอเคเดี๋ยวจัดจบแค่นี้นะครับทุกคนไปรอตอนเปิดแพ็คเลย
Create space for himself.
ครับ
There's still plenty for him to do, under all sorts of pressure from the defence.
มาครับทุกคน challenge 3ระดับเดี๋ยว3แสงนะครับเปิดไปเลย ลุ้นกันครับจะได้อะไร1แสงครับผม3แสงนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าทุกคนได้อะไร ใน challenge สัปดาห์นี้ได้อะไรได้ของดีกันหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับและก็บอกหน่อยว่าเล่นยากหรือเปล่าเล่นกี่รอบครับไป2แสงครับผม3ไปดีครับบอกแน่นอนครับบอกแน่นอนแต่ไม่รู้จะออก96หรือเปล่าโอ้โห อิตาลี CB ใครวะหุย หุย อุ้ยเนต้า98โอ้โห ตั้งแต่เล่นซาลินมานี่ว่า98นี่ดีที่สุดแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่น่าจะไม่แพงอ่ะ98ตอนนี้อ่ะ อุ้ยถึง51เดี๋ยวนะเนี่ยนะ 51M เลยเหรอโอ้โห โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ของจริงอ่ะ โอ้ยหวานเจี๊ยบอ่ะรอบนี้ถือว่าได้อยู่ได้อยู่96เดี๋ยวเราไปเป็นแต้ม เอาการนี้ไปแลกเป็นกิจต่อเวลาครับโอเคเดี๋ยวไปต่อกันที่ ต่อเวลากันครับทุกคนไปครับ ก่อนไปครับทุกคนก่อนไปต่อเวลาครับ ขอเย็บเย็บ สักนิดหน่อยครับ1แพ็คครับผมลุ้น98ถึง103ครับเป็นอะไรเป็นแรกนะครับ เป็นแรกต่อเวลาไม่บอกแน่นอน แพ็คแรกโอเคข้าม2แสงนะครับ1แสงครับผม ไปครับ2แสงเฮ้ยเอาตัวรีเอาก็ได้ โอ้ทุงอะไรวะซีรี ใครวะซีดีเอ็มโอ้โหทุงมึง โอ้สโมสรโบค่าเกลี่เมเดลเฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะ ผมว่าได้อยู่นะเกลี่เมเดลอ่ะ99ไปแลกได้ 2-3 พันโอ้ถือว่าได้อยู่โอเคถือว่าเป็นอะไรครับแต่ละวันแต่ละวัน เป็นทิกนะทุกคนแต่ละวันถ้ามีเพชรสัก 3,000อ่ะ เอามาใช้พวกนี้ได้แล้ว เอามาใช้พวกนี้ได้แล้วก็ไปเปิด กิจต่อเวลาทุกคนเนี่ย วิธีหาแต้มปะประมาณนี้เลย 3,000 3,000 ลุ้นตัว 99 นี้ได้สัก 2-3,000 ก็นั่น ไปเดี๋ยวไปต่อเวลากันครับ
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวมาต่อกันครับแต้มกว่าจะหาได้ใช้เวลานานอยู่นะครับ 2,500 ใครแลกอะไรในกิจต่อเวลาพิเศษนี้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับเนี่ยมี3อันนะครับกิจต่อเวลามีตัวขายได้100หา103นี้ไซส์30,000 กว่าแต้มโอ้โห โคตรเยอะ แล้วก็แพ็คนี้ครับแพ็คขายได้นะครับแพ็คนี้คือแพ็คหลักเลยที่เราจะมีครับทุกคน 25,000 นี้1แพ็คทุกคนน่าจะได้แค่จนกว่าจะรีอ่ะผมว่าน่าจะได้แค่คนละ1แพ็คต่อ1 ID แล้วก็สุดท้ายนะครับเนี่ย2แพ็คนะครับตรงนี้ก็คุ้มอยู่นะครับเนี่ย10,000 แต้มนี้ได้2แพ็คนะแพ็ค96ถึง101ขายได้แล้วก็แพ็ค101หา103ขายได้หรือว่ามันรวมกันวะอันนี้ไม่รู้อ่ะคอมเมนต์บอกหน่อยครับขอให้รวยๆหน่อยดิขอให้รวยๆใหม่ฮาโลวีน100 100มาหน่อยดิ เริ่มจากขวาก่อนนะครับเนี่ยออฟเลจินใคร โหวิน โหอะไรวะเนี่ย98อ้าว เช
คุย
เฮ้ย ลิเบอร์ตาโรเลสกี่นี้ โอ้โห99อ่ะ โอ้โห อย่างเอ้ย โอ้โหกิดฮอลเลยเจนอีกโอ้โหอะไรวะเนี่ยเชี่ย พูดได้คำเดียวว่าเชี่ยมากจบครับตัวนี้ครับแพงสุด99ตัวนี้ แม่งเอ้ย20,000 กว่าแต้ม โอเคทุกคนลาไปแค่นี้หรอกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ทุกคนเกลือผมไหม <laughs> ส่วนผม น่าจะไปปัวไตตอนนี้ เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยมากว่าจะหาแต้มได้มาแถมมาท้ายคลิป มาดูกันว่า 12,500 กว่าแต้มนี้ จะดวงดีหรือเปล่าอาจจะดีกว่าตัวนั้นหรือเปล่ามาดูกันครับ ปิดเหมือนเดิมครับซ้ายก่อนมา โอ้โหเกลือว่ะรู้สึกว่าเกลือว่ะ <laughs> กูว่าเกลือชัวร์ๆกิจ วันกิจสนองครบรอบอ่ะการ์ดเขียวนี่99โอ้โห96ตัวไหนกิจเลยโทรไป96โอ้ยอะไรวะนี่ โอ้โห คอมเมนโบลิเบอร์ตาโรเลสใช่ไหม กี่นี้อ่ะจำสีการได้ โอ้โห โอ้โห ทีม โอ้โหหน้าแบบนี้มึงเท่าไหร่วะโอ้โห GK นั่นแหละทุกคนแพงสุดเกลือหา แพ็คนี้ ได้อะไรคอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนแม่งเกลือที่หมาย